สวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อนจ้า เพื่อนเพื่อนจ้ามาทานข้าวด้วยกัน โอ้ยผัดกะเพราฉุนจ้า เพื่อนเพื่อนเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ผัด โอ้ยเพื่อนเพื่อนจ๋าสวัสดีค่ะขอโทษขออภัยค่ะ เอ่อผัดกะเพราค่ะ ใส่พริกแค่สองเม็ดเองนะโอ้ยฉุนทั้งบ้านเลยค่ะ ฉุนทั้งบ้านเลย จนเขา ลูกค้าก็มาลูกค้าตะโกนถามว่าทำอะไร เออขอดื่มน้ำก่อนนะ ก็ง่ายๆนี่แหละ ผัดกะเพราไข่ดาวก็ไม่เป็นไข่ดาวหรอกเละหมด ไข่ดาว ไข่ดาวก็ไม่เป็นไข่ดาวหรอกเพื่อนๆค่ะ ก็ทานทานไปเนาะเออ ให้ รอดไปมื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง วันนั้น วันนั้น แม่ติ๊กที่ที่ที่บอกว่า ซื้อไส้อั่วนะ แล้วก็มันเอาลองเอามาย่างดูรู้สึกว่ามันไม่อร่อยเสร็จแล้วก็ ว่าจะเอาไปทิ้งเอ๊ะเรามาดัดแปลงเอามาผัดกะเพราดูสิโอ้ใช้ได้ค่ะมาผัดกะเพรา เราก็หั่นเป็นชิ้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 นค่ะ ของก็เต็มเลยค่ะ บนโต๊ะเต็มเลยค่ะเดี๋ยวเก็บล้างค่ะยังไม่ได้เก็บล้างเลยค่ะ มัวแต่ขึ้นไป ซักผ้าคีริ้วข้างบนค่ะเก็บ ผ้าคีริ้วข้างๆครัวนี่แหละค่ะไปซักตากเสร็จก็ลงมาค่ะตากเสร็จก็ลงมา กะว่าไม่เสียบข้าววะ เสียบข้าวก็เหลือก็บูดทุกวันก็เลยขี้เกียจเดินก็เสียบอีกค่ะ ไข่ดาวก็ไม่เป็นไข่ดาวหรอกค่ะก็ <laughs> ง่ายง่ายง่ายๆตามภาษาแม่ติ๊กนี่แหละค่ะ หลายวันแล้วค่ะตั้งแต่ ตั้งแต่ไม่ค่อยดีก็ ไม่ได้ตัดผ้าเลย ลูกค้าเอาผ้ามาทิ้งไว้ให้ก็ยังไม่ได้ตัดให้เขาเลยค่ะ มันต้องออกไปซื้อผ้ากาวด้วยค่ะต้องต้องอัดผ้ากาว ดีนะไม่ทิ้งเอามาลองดูก่อนอ้อยใจได้ เดี๋ยวจะสั่งเตา ไว้ อีกอันหนึ่งค่ะเอาไว้ หน้าบ้าน เวลาผัดเผ็ด ซื้อพริกแกงเจ้า เอ่อเพชรบุรีมาขายทุกวันอังคารพริกแกงเขาอร่อยจะเอามาผัดเผ็ดถั่วโอ้ยขี้เกียจมันฉุนข้างในค่ะ ช่างก็ทำจนดูดให้ไม่ดีด้วย เขาเจาะข้างบนไม่เยอะค่ะ ไม่เรียกใครบางคนแหละ เขาทานไม่ได้หรอกกับข้าวแบบนี้ <laughs> ยาวแล้วมั้งคะ โอ้ย สวัสดีค่ะ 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 เพื่อนๆเจ้าค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศแม่ติ๊กกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่มารับชมคลิปให้แม่ติ๊กขอบคุณขอบคุณโชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบาย